อ๋อ
หูดังหูหนัก
ปวดทั้งตัวเลยขาบวม
โอเค โอเคโอเค โอเคโอเคเอาไปทำบุญสัก100นะวัดไหนก็ได้นะ
นะ
พาป๋าไปทำบุญนะ
ค่ะ
จ้ะให้โชคดีนะป๋านะหายไวๆนะป๋านะ อ่ะ
หนอตรงมันปวดอยู่ตรงนี้
ปวดหมดเลย
เอามา
อาจารย์
นั่งได้ไหม
นั่งได้
เอานั่งเลยนั่งเลย
นั่งอาจารย์นั่งล่าง
เออนั่งเอาเก้าอี้ออก
นั่งล่างได้ไหม
นั่งได้
ตานั่งล่าง
นั่งล่าง
นั่งล่าง
นั่งหันหลังให้อาจารย์
นั่งหันหลังให้อาจารย์
มันไม่ได้
นั่งนั่ง
มาจับ
นั่งลง
ฝั่งไม่ได้นะครับ
ลอง
นั่งมาจับพ่อ
เจ้า ลองนั่งดูไว้อาจารย์
เดี๋ยว
ฝั่งไม่ได้ครับ
จับข้อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวจับพ่อนะ
ให้ลุงโอ้
เออ
อาจารย์ นั่งไม่ไหว
อ้าวเป็นไงลงไหมป๋า
เป็นไงบ้าง
ลงไหม ลงยัง
เป็นไงบ้าง
โล่งไหม
ลงไห
โล่งไหม
ลงครับ
มดีป่ะ
เออเห็นไหมดีแล้ว
แผลตรงไหนปวดไหนบอกอาจารย์เขาตรงไหน
ขาเขอด้วย
ปวดเพราะอะไรครับ
อาจารย์
ดีไหม
ข้างนี้
ดีไหม
อ้าว น้องไม่ใจลึก
จ้า
ใจเย็น ใจเย็น
ทำบุญสัก100นะ
ค่ะ
ลูกทำสัก200วัดไหนก็ได้นะ
ค่ะ
เนี่ยพญานาคอยู่บนหัวเต็มเลยน่ะ
จ้า
จ้าทำบุญนะ ใช่มาจ้ะ ทำบุญนะจ้าลูกนะหายไวๆนะลูกนะหายไวๆลูกนะ หายไวๆนะจ๊ะ เอาอธิษฐานเอาอธิษฐานเอาพ่อเอาวางที่หัวอย่างเดียวก็ได้สร้อยอ่ะ วางหัวอย่างเดียวก็ได้ นั่นแหละเคาะทีเดียวพอแล้ว เอา เป็นอะไรมาที่เสื้อน้ำเงินเป็นอะไรมา เป็นอะไรมา
ปวดขาค่ะปวดหลัง
ไปทำสักคนละ100นะวัดไหนก็ได้นะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะ
ชำระหนี้สงฆ์นะรีบไปทำนะ
ค่ะ
เอาเสกให้ทั้งตัวแล้วนะ โล่งไหมที่น้ำเงินโล่งไหม ดูสิ
ค่ะ
0 ถึง 100ลงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว ลงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ดีแล้วค่ะ
ดีแล้วนะ มาออกไปนะ
ค่ะ
ออกไปเอาเสื้อฟ้ามาสลับกันขาวสลับมาขาวใกล้ๆเลย เป็นอะไรเป็นอะไรมา
ปวดไหล่ข้างขวาค่ะ
ฮะ
หัวไหล่ข้างขวาจ้ะ
โอเค อ้าวโล่งไหม โล่งไหม
เบาแล้วค่ะหายค่ะ
โล่ง 0 ถึง 100
ค่ะ
หายหรือยัง
หายค่ะ
เอ
ดีขึ้นเลยค่ะ
อเอา
ค่ะ
เลือดขาวเข้ามาเลือดขาวเข้ามา
ขอบคุณค่ะ
โชคดีเลยรีบไปทำบุญนะจ๊ะ
ค่ะ
ทำเจอวัดไหนก็รีบทำเลย
ค่ะ
เป็นยืดขาไปเลยจ้า
ค่ะ
ยืดขาไปเลยหนู
ยืดขาไปเลย
จ้าดีแล้วเป็นอะไรมาลูกเป็นอะไรมา
หลังค่ะ
หลัง
ปวดหลัง
อ้าวโล่งไหมจ๊ะ
ลงค่ะ
0 ถึง 100โล่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ประมาณ80
ไปโชคดีไปทำบุญมา เดินทางปลอดภัยลูก ปลอดภัย